มาเร็ว เราเอาตัวเราให้รอดก่อนนะ ชิป ไปก่อนเออ
เข้าไปตรวจรถด้านหลัง
ไม่กล้าขับใกล้เลยอ่ะ
<laughs> กลัวไม่อยู่
นี่ถ้าชนมันนี่ต้องเอายกคันนี้ให้มันเลย
ให้มันไม่พอหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตอกเลขนะครับ สวัสดีครับผมกบ Fintage Man นะครับวันนี้เราไปโอนรถ Ford Transit นะครับ
มาเร็ว
เดินทางครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันก่อนไปนะครับ500นะครับพี่เอ๋ดีเซล แวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ พระราม2รถก็ค่อนข้างติดนะครับเข้าทางด่วนนะครับโชคดีมากรถไม่ติดนะครับ โล่งอยู่ นี่ครับเจอ เราจะแวะจอดช่วยเขาดีไหมพี่เอ๋ <laughs> พี่เอ๋บอก
ไปก่อน เราเอาตัวเราให้รอดก่อนนะ ไปว่ากัน
ตอนนี้ขึ้นมาสะพานแขวนนะครับพระราม 9อีกนิดเดียวจะหลุดจะขึ้นถึง บนสุดแล้วนะครับ ผ่านเซ็นทรัลมานะครับ ฟ้ามืดมาเลยนะพี่ กำลังลง ดินแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหลังของขนส่งกัน เยี่ยมฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องข้ามสะพานไปนะครับ ไปลงด้านหลังของขนส่ง เข้ามาด้านหลังขนส่งแล้วนะครับ รถติดข้างหลัง ตรงทางเข้าขนส่งข้างหลังโอ้โห6 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับมันเป็นทางสามเหลี่ยม เข้า ขนส่งกันแล้วนะครับ โอ้โห ครับ มาถึงจนได้นะครับขนส่งจตุจักรหมอชิด ไปก่อน รถเก่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้ามาในขนส่งแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่ เจอเพื่อนนะครับ ในวันที่ฝนตก แล้วเรามาตรวจสภาพกันนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย รอเข้าช่องตรวจนะครับ เข้าช่องมาแล้วนะครับ อยู่ช่องที่3นะครับ มาต่อ Porsche Cayenne ด้วยเข้ามาในช่องแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเข้าไปตรวจรถด้านหลังรอ Porsche Cayenne ไปก่อน ไม่กล้าขับใกล้เลยอ่ะ
<laughs> กลัวไม่อยู่
นี่ถ้าชนมันนี่ต้องเอายกคันนี้ให้มันเลย
ให้มันไม่พอหรือเปล่า
ไม่รู้จะพอซ่อมมันหรือเปล่าเนี่ย มันไม่เอาด้วยบอกว่ามึงเอาไปขายก่อน
มันรวมไปขายเอาตังค์มาแล้ว
กูเอาเป็นตังค์
เปลี่ยนเป็นตังค์มาอย่างเดียว
ไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าช่องตรวจเพื่อไปตอกเลขกันนะครับ
ต้องไม่ว่างเลย
ช่องไม่ว่างอีกร้อนอีก
ตรงนู้นได้ป่ะ
ได้ มันเข้าไม่ได้พี่เอ๋เห็นป่ะมันเป็นช่องเดียว
ก่อนมันมีให้เข้ามาตรงนี้
เนี่ยพี่เอ๋ถ่ายช่องตรวจ นี่ไงพี่คนนี้จำได้
คนจำ
เนี่ยพี่ใส่แว่นเนี่ยที่ไปตรวจ โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเราลงไป รอชำระเงินนะครับค่าตอกเลขแล้วนะครับ หัวหน้าตรวจสภาพรถเซ็นอนุมัติเรียบร้อยให้ตอกเลขชัสซีได้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตอกเลขนะครับ กำลังเดินทางกลับนะครับ กลับมาถึงสแกงามแล้วนะครับ